สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสุวรรณภูมิโฟกัสนะคะ วันนี้เราจะพาไปสถานที่เชื่อมโยงไปกับในละครของเรา
ใช่ค่ะ ในละครวิทยุเจ้าสามพระยาที่กำลังรับฟังกันอยู่ในตอนนี้นะคะ เชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยก็คงกำลังเข้มข้นสนุกสนานกับเรื่องราวเนื้อหาในละครของเราเลยค่ะ
อืม
สถานที่ที่เราจะพาไปวันนี้นะคะ เกี่ยวกับเจ้าสามพระยาโดยตรงเลยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเกี่ยวข้องกับพระเชษฐาของพระองค์นะคะ ก็คือเจ้าอ้ายพญาและเจ้ายี่พญา ซึ่งที่วัดมหาธาตุจังหวัดชัยนาทนี้นะคะ ก็เป็นบริเวณเมืองแพรกศรีราชา หรือว่าเมืองสรรบุรีที่เจ้ายี่พญาไปปกครองอยู่ค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ นอกเหนือจากนั้นยังมีหลวงพ่อด้วยนะคะ เป็นพระประจำวัดนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเขามีการไปขอพรขอการเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ ซึ่งใครที่ไปขอพรเนี่ยจะสมหวัง
ใช่จะอาการหายดีขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
นะคะซึ่งโดย ใช่นะคะ โดยพื้นฐานเลยเขาเรียกว่าหลวงพ่อหมอ
อาค่ะ
นะคะแต่ว่าชื่อจริงชื่อเต็มเนี่ยเดี๋ยวต้องไปดูนะคะว่าชื่อเต็มๆของพระพุทธรูปองค์นี้นี่ชื่อว่าอะไรนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวส่งคุณผู้ชมไปรับชมก่อนแล้วมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เชิญค่ะ
เชิญค่ะ
คุณผู้ชมที่เคยติดตามรายการของเรานะคะ คงจะพอทราบเรื่องราวเกี่ยวกับการทำยุทธหัตถีที่เชิงสะพานป่าถ่าน ระหว่างเจ้าอ้ายพญาและเจ้ายี่พญาซึ่งเป็นเชษฐาของเจ้าสามพญาหรือพระบรมราชาธิราชที่สองพระมหากษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยาค่ะก็คงจะพอทราบกันดีนะคะว่าทั้งสามพระองค์เคยรั้งเมืองต่างๆก่อนที่จะเกิดโศกนาฏกรรมครั้งนั้นขึ้นค่ะ เจ้าอ้ายรั้งเมืองสุพรรณบุรี เจ้ายี่รั้งเมืองแพรกศรีราชา และเจ้าสามพญารั้งเมืองชัยนาทบุรีค่ะและช่วง Extreme Focus วันนี้ค่ะกิฟจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนไม่ได้นอกจากที่นี่ค่ะ วัดมหาธาตุจังหวัดชัยนาทนั่นเองค่ะ วัดที่นี่นะคะตั้งอยู่กลางเมืองแพรกศรีราชา หรือเมืองสรรบุรีนั่นเอง ซึ่งเจ้ายี่พญาเคยมาปกครองอยู่ค่ะ
วัดมหาธาตุเมืองสรรบุรี เป็นวัดที่ตั้งอยู่กลางเมืองแพรกศรีราชา หรือเมืองสรรบุรี เป็นชุมชนเมืองโบราณริมฝั่งแม่น้ำน้อย โดยชาวบ้านเรียกวัดแห่งนี้ว่า วัดหัวเมือง หรือวัดศีรษะเมืองครับ วัดมหาธาตุนี้นะครับ ได้ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของเมืองระดับนครหรือเมืองขนาดใหญ่ เช่นกรุงสุโขทัย กรุงศรีอยุธยา รวมถึงเมืองสรรบุรี ซึ่งที่วัดมหาธาตุจังหวัดชัยนาทแห่งนี้ ก็มีเจดีย์ที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุด้วย อันเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าวัดแห่งนี้เป็นวัดที่สำคัญของเมืองสรรบุรีในอดีตครับ
คุณผู้ชมคะที่วัดแห่งนี้มีพระพุทธรูปองค์สำคัญอยู่องค์หนึ่งนะคะ ซึ่งชาวบ้านเนี่ยเขาศรัทธาแล้วก็เลื่อมใสเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ เขาว่ากันว่าถ้าหากใครเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ ก็ให้มากราบขอพรพระพุทธรูปองค์นี้แล้วจะหายจากโรคภัยค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปกราบสักการะพระพุทธรูปคู่วัดกันนะคะ ตอนนี้กิฟพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่นี่ค่ะ อนุสาวรีย์เจ้ายี่พญา ผู้ครองเมืองแพรกศรีราชา หรือเมืองสรรบุรีในอดีตค่ะ
พระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขาว่า ศักราช เจ็ดร้อยหกสิบห้า หรือปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ปีมะแม เบญจศก มีข่าวมาว่า พระมหาธรรมราชาธิราชเจ้าเมืองพิษณุโลกสวรรคต เมืองเหนือทั้งปวงเป็นจลาจล จึงเสด็จขึ้นไปเมืองพระบาง พระยาบาลเมืองพระยารามออกมาถวายบังคม พระเจ้าอยู่หัวก็เสด็จกลับพระนคร แล้วจึงให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าอ้ายพระยากินเมืองสุพรรณบุรี เจ้ายี่กินเมืองแพรกศรีราชาคือเมืองสัน เจ้าสามพระยากินเมืองชัยนาท ซึ่งสถานที่แห่งนี้ก็คือบริเวณที่ตั้งวังหรือตำหนักของเจ้ายี่พระยาพระองค์นั้นนั่นเองครับ
และถัดมาใกล้ๆอนุสาวรีย์เจ้ายี่พญานะคะ ก็มีประติมากรรมทับหลังนารายณ์ที่มีขนาดใหญ่มากเลยทีเดียวค่ะ คุณผู้ชม อายุกว่าร้อยปีเลยนะคะ และบริเวณใกล้เคียงกับอนุสาวรีย์เจ้ายี่พญานะคะ มีพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อโตค่ะ ซึ่งในนี้นะคะมีโบราณวัตถุอยู่มากมายเลยทีเดียว เดี๋ยวเราเข้าไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้กิ๊บก็เข้ามาอยู่ในพิพิธภัณฑ์แล้วนะคะ ในนี้ค่ะมีโบราณวัตถุมากมายเลยทีเดียวค่ะ แล้ววันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะคะ ที่เราได้มา
อ่า
นมัสการนะคะหลวงตาเล็กด้วยค่ะ
อ่าเจริญพร อ่า
อยากให้หลวงตาเล็กนะคะ ช่วยเล่าประวัติพิพิธภัณฑ์แห่งนี้
อ่าได้ได้อ่า
ให้คุณผู้ชมฟังนิดนึงค่ะ
อ่าได้ได้สำหรับพิพิธภัณฑ์หลังนี้ก็เป็นถือว่าเป็นโบราณสถานเป็นพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อพระประหลัดทองก็เก็บรักษาโบราณวัตถุเนี่ยเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
อ่าดังที่ได้เห็นนี่อันนี้เศียรนี่ก็เป็นถือว่าเป็นสุโขทัยแล้วก็ทางด้านล่างเนี่ยอาจจะเป็นอู่ทองหรือ
ค่ะ
เขาเรียกว่าอยุธยา
อืม
ตอนนี้พระเทพเนี่ยพระองค์เสด็จมา
ค่ะ
สามหก
ค่ะ
พระองค์ก็บอกให้เอามาไว้ในนี้ทั้งสองเศียรนี่
ค่ะ ค่ะ
ถือว่าเป็นเศียรสำคัญมากเป็นหินทั้งก้อนเนี่ยเป็นหินทั้งก้อนและเศียรนี้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เศียรนี้พระองค์เคยบอกว่าเหมือนในประเทศจีน ที่พระองค์เคยเสด็จไปลักษณะอย่างนี้
อ๋อ ค่ะ ลักษณะค่ะ
มีอยู่ในประเทศจีนเท่านั้น
อืมค่ะ
เป็นเศียรที่เก่ามากเป็นหินทั้งก้อนที่แกะสลักเนี่ยมีความสวยสดงดงามมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต่อมา ก็มีสิ่งของต่างๆสิ่งของต่างๆที่เป็นหลักฐานก็คือ
ค่ะ
เนี่ยรอห้าเสด็จ
ค่ะ
รอห้าเสด็จพระองค์ ถวายโอ่งน้ำลูกนี้นะลูกนี้ที่มีครุฑยึดพญานาคนี่
อ๋อ
ที่โอ่งน้ำรอห้าพระองค์ถวาย
ค่ะ ค่ะ
ต่อวัดไว้ร้อยกว่าปี
ค่ะ
ร้อยกว่าปีนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะค่ะ
ทีนี้พระพุทธรูปเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นสมัยลพบุรี
ค่ะ
ลพบุรีหนูก็คงจะเห็นแล้วล่ะลพบุรีเป็นลักษณะเป็นปางหน้าปกเป็นปางหน้าปกมีความสวยสดงดงามมาก
ค่ะ ค่ะ
ที่วัดนี้จะมีศิลปะร่วมสมัยคือสามสมัยรวมกัน
ค่ะ
มีสุโขทัยอยุธยาลพบุรีเราจะสังเกตเราปะปนกันเลยนะมีสามส่วนด้วยกัน
ตามที่เราได้สัญญากันไว้แล้วนะคะ ว่าหลังจากชมพิพิธพิพิธภัณฑ์แล้วเดี๋ยวกิ๊บจะพาคุณผู้ชมไปไหว้พระพุทธรูปคู่วัดที่อยู่ด้านนอกเดี๋ยวเราไปพร้อมๆกันค่ะ
อ่าเดี๋ยวไปด้วยก็ได้หลวงพ่อหมอนะ
ได้ค่ะใช่ค่ะหลวงพ่อหมอ
อ่านั้นเป็นอันนั้นเป็นหลักเมืองที่เจ้ายี่พญาได้สร้างไว้
ค่ะ
อ่าด้านติดตะดางอ่าได้เลย
ค่ะ ไปเลยค่ะ
อ่าได้อ่า
ขอบคุณนะคะ
อ่าไปโชคดีกันทุกคนเลยอ่า
ค่ะ พระพุทธรูปองค์นี้นะคะ เป็นพระพุทธรูปคู่วัดมหาธาตุแห่งนี้ค่ะ คุณผู้ชม หลวงพ่อหมอหรือหลวงพ่อหลักเมืองที่ชาวบ้านให้ความนับถือเลื่อมใสศรัทธาเป็นอย่างมากค่ะ
หลวงพ่อหลักเมืองหรือหลวงพ่อหมอนี้นะครับเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยแบบอู่ทองมีขนาดหน้าตัก สองจุดสองศูนย์ เมตร สูง สองจุดสามศูนย์ เมตร เป็นพระพุทธรูปที่ประดิษฐานเป็นพระประธานในวิหารหลวงพ่อหลักเมืองซึ่งตั้งเด่นเป็นสง่าบริเวณกลางวัดมหาธาตุจังหวัดชัยนาทแห่งนี้เลยครับ ชาวบ้านมักจะเรียกพระพุทธรูปองค์นี้ว่าหลวงพ่อหมอ อันเนื่องมาจากที่เวลามีใครเจ็บป่วยหรือมีอาการบาดเจ็บต่างๆก็มักจะมากราบขอพรกับหลวงพ่อท่านให้หายจากอาการป่วยครับ
กิฟจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปชมส่วนด้านในค่ะ ซึ่งเป็นโบราณสถานตั้งแต่ในอดีตนะคะ ที่เขาว่ากันว่าเคยเป็นท้องพระโรงของเจ้ายี่พญามาก่อนค่ะ และว่ากันว่ายังมีรากฐานของท้องพระโรงอยู่ที่นี่ด้วย จะมีจริงหรือแต่ว่ามีการบูรณะขึ้นมาใหม่นะคะ จนเห็นเป็นอย่างนี้แหละค่ะ
พระอุโบสถหลังนี้นะครับเป็นอาคารขนาดเจ็ดห้องฐานรากน่าจะเป็นของเดิมครับมีลักษณะแอ่นท้องสำเภาแบบที่ปรากฏในศิลปะอยุธยาตอนปลายครับ พระอุโบสถหลังนี้ได้รับการซ่อมแซมอยู่หลายสมัยทำให้ไม่สามารถบอกรูปทรงของเดิมได้ แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ลักษณะสถาปัตยกรรมของโบสถ์เป็นสถาปัตยกรรมสองสมัยครับ คืออยุธยาตอนต้นและปลายกับสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนั่นเองครับ
พระพุทธมหาธาตุอายุกว่า เจ็ดร้อย ปีค่ะ เดินอยู่ท่ามกลางโบราณสถานที่สวยงามแบบนี้นะคะ เหมือนย้อนอดีตกลับไปในสมัยสุโขทัยและก็อยุธยาเลยค่ะคุณผู้ชม
บริเวณระเบียงคดล้อมรอบเจดีย์พระมหาธาตุมีส่วนต่อขยายออกไปล้อมพระอุโบสถและวิหารนะครับ เป็นที่ตั้งของพระพุทธรูปต่างๆที่เชื่อว่าน่าจะเป็นพระพุทธรูปที่มีอยู่ภายในเมืองสรรครับมีทั้งพระพุทธรูปนาคปรกศิลปะลพบุรีและพระพุทธรูปอื่นๆที่กึ่งกลางพระระเบียงคดทางด้านทิศตะวันตกมีวิหารทิศประดิษฐานพระพุทธรูปศิลาคือหลวงพ่อหมอหรือหลวงพ่อหลักเมืองที่กิฟต์พาคุณผู้ชมมากราบสักการะเมื่อคราวที่แล้วครับ ที่ระเบียงคดนี้นะครับมีลักษณะพิเศษที่ไม่เหมือนที่อื่นๆก็คือเป็นระเบียงคดทั้งแปดทิศครับ
เจดีย์รายที่อยู่วัดมหาธาตุแห่งนี้นะคะทั้งแปลกตาและมีความสวยงามเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะอาจจะเป็นเพราะว่าเมืองแพรกศรีราชานะคะเคยผ่านยุคทวารวดีลพบุรีนะคะแล้วก็ยังอยู่ในอาณาจักรสุโขทัยแล้วก็อยุธยาด้วยค่ะจึงได้รับอิทธิพลทางสถาปัตยกรรมมาหลากหลายเลยทีเดียวนะคะและถูกบ่มเพาะให้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแบบนี้ละค่ะ
กลุ่มเจดีย์รายนะครับส่วนใหญ่เป็นเจดีย์ฐานแปดเหลี่ยม มีเรือนธาตุกับยอดสถูปทรงระฆังครับ ปัจจุบันจะเห็นรายนามผู้ปฏิสังขรณ์ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า และปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด อยู่ข้างๆองค์เจดีย์ครับ รูปแบบที่มีลักษณะเด่นเฉพาะก็คือเจดีย์ทรงปรางมีลักษณะเป็นกลีบมะเฟืองสององค์ ซึ่งเป็นทรงเดียวกับวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดสุพรรณบุรีที่กิฟต์เคยพาคุณผู้ชมไปเยือนมาแล้วนะครับ ด้านล่างลงมามีซุ้มจรนำประดิษฐานพระพุทธรูปปางลีลาทั้งสี่ทิศครับ มีลักษณะพระพักตร์เป็นพระพุทธรูปศิลปะอู่ทองรุ่นที่สองคือลำตัวแบบบางสะโอดสะองเป็นศิลปะลพบุรีหรืออู่ทองตอนปลายนั่นเองครับ
ส่วนเจดีย์องค์อื่นๆนะคะก็มีลักษณะที่แปลกตาที่สวยงามเลยทีเดียวค่ะและสำหรับข้างบนนะคะก็จะมีพระพุทธรูปรายล้อมอยู่รอบเจดีย์ซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของเมืองสันหรือเมืองแพรกศรีราชาอีกอย่างหนึ่งค่ะ บริเวณแห่งนี้นะคะคือวิหารเก้าห้องค่ะซึ่งมีข้อสันนิษฐานมาว่าสมัยก่อนตรงนี้นะคะเป็นท้องพระโรงที่พระเจ้ายี่พญานะคะใช้ว่าราชการนั่นเองค่ะไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่ากิฟจะมีโอกาสมายืนสถานที่จริงๆแห่งนี้นะคะก็รู้สึกว่าปลื้มใจจริงๆละค่ะส่วนข้างหลังของกิฟนะคะเป็นหลวงพ่อใหญ่ค่ะเป็นพระพุทธรูปผสมอู่ทองนะคะซึ่งได้รับอิทธิพลทางศิลปะจากสมัยสุโขทัยเลยล่ะค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปสักการะกันนะคะ คุณผู้ชมรู้สึกเหมือนกิ๊บไหมคะว่าปกติแล้วเนี่ยเราไปตามที่โบราณสถานต่างๆ ลักษณะของพระเจดีย์พระอุโบสถ หรือว่าพระปรางค์ต่างๆเนี่ยจะมีลักษณะที่คล้ายๆกัน แต่ว่าเมื่อมาที่นี่ค่ะ วัดมหาธาตุจังหวัดชัยนาทกิ๊บสังเกตว่าในเรื่องของรูปทรงแล้วก็ศิลปะต่างๆเนี่ยจะมีความแตกต่างกันออกไปนะคะ เหมือนกับว่าเราอยู่ที่ลพบุรี เหมือนกับว่าเราอยู่ที่สุพรรณบุรี เหมือนกับว่าเราอยู่ที่อยุธยา และเหมือนกับว่าเราอยู่ที่สุโขทัยค่ะ และแน่นอนว่าถ้าหากคุณผู้ชมนะคะ อยากมาเจอกับบรรยากาศที่มีความผสมผสานแบบนี้นะคะ แน่นอนว่าห้ามพลาดก็คือแวะมาที่นี่ค่ะ วัดมหาธาตุเมืองแพรกศรีราชาจังหวัดชัยนาทค่ะ
รับชมกันไปแล้วนะคะ
ค่ะ
เชื่อว่าจังหวัดชัยนาทก็มีของดีสถานที่ สถานที่ที่นี้ใช่ที่สำคัญนะคะ
สำคัญเยอะเลย
ซึ่งแต่ก่อนสำคัญยังไงอะน้อง น้องดาวที่ชมเข้าไปแล้วเนี่ย
เขามีการสันนิษฐานกันว่าบริเวณของวัดมหาธาตุชัยนาทนี้นะคะน่าจะเป็นพระราชวังเก่าที่เจ้ายี่พระยาเคยประทับอยู่ค่ะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ นะคะ แล้วก็ ก็คงจะได้ทราบแล้วอย่างที่บอกไปแล้วนะคะ ซึ่งตรงกับละครของเราตอนนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อย่าพลาดในการรับชมและก็รับฟังละครด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณผู้ชมก็ได้รับชมสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์และสถานที่ที่มีความรู้ในประวัติศาสตร์นะคะ
ค่ะ
สัปดาห์หน้าเราจะพากันไปที่ไหนอย่าลืมติดตามนะคะ น็อตกับน้องดาววันนี้ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
I want to see you, Suvarnabhumi. Great legend. It was a long time ago. Incredible.
เมื่อได้ฟังเรื่องราว
When I hear your legend,
อยากจะเจอเธอสักครั้ง
oh, I really want to see you.
อยากจะย้อนเวลา
Go back in time long, long ago.
ให้เธอหวนคืนมาได้ไหม
Please, I wanna go, I wanna see, I wanna hear your whole story, to experience with my own two feet. So it can sink into my heart, nothing can tear it apart. So I can see it, feel it, smell it, touch it, be there like it's real and living.
เมื่อได้ฟังเรื่องราว
When I hear your legend,
อยากจะเจอเธอสักครั้ง
oh, I really wanna see you.
อยากจะย้อนเวลา
Back in time, long, long ago. So long.
ให้เธอหวนคืนมา ได้ไหม ภาพที่ย้อนไปในอดีตของเธอ
Oh, that vision is fantastic.
ส่องสะท้อนถึงความยิ่งใหญ่
Tradition, culture, civilization, legend.
เป็นดังรากลึกที่ยังลงไป
Civilization, legend that came from ages.
ให้กำเนิดเกิดเป็นเมืองสีทอ
Golden Land,
ง
Golden Land.
สุวรรณภูมิ
Tolopati, Kantali,
สุวรรณภูมิ
Lavo, Lana,
สุวรรณภูมิ
Siam, Yodia.
สุวรรณภูมิ
Oh, Golden Land, Golden Land. Yeah, yeah, yeah. Go back in time, back together. It's a legend from a long, long time ago. Can't document it all, it's just that old. When you get to see it, you won't believe your eyes. It's unbelievable. When you hear it, don't deny. You have to come and see it for yourself. The golden farmlands are still alive and well. When the bright light sun rays shine out, you will feel lucky that you were around. And the mixed architecture up ahead. It's been mixed throughout the time periods, from through the time of every region and every culture and every myth that'll be told until the future. But the buildings still remain for us to see and know, from Telepathy to Kantali to Lavo, Lana to Sukhothai to Ayutthaya, Thonburi. Thousands of years through Thai history. Today it is called Rattanakosin. Boom! And this is the history of Suvarnabhumi. This is Suvarnabhumi. Great legend. It was a long time ago. Incredible. I want to see you, Suvarnabhumi. Great legend. It was a long time ago.